人攏开始平等了，这个社会，以前个社会非常封建。以前แปลว่าสมัยก่อน 以前个社会 สมัยก่อนเนี่ย สังคมเนาะ 社会แปลว่าสังคม 以前个社会ก็แปลว่าสังคมสมัยก่อน 非常封建 封建แปลว่าอะไร แปลว่าแบบโบราณมาก 伊个想法个思想是古板 古板ก็คือโบราณสุดๆ เขาจะยึดติดความคิดโบราณสุดๆ นะว่าผู้หญิงต้องทำงานบ้าน ห้ามเรียนสูงๆ เนี่ยคือความคิดสมัยโบราณ 是咩？以前个想法非常古板。子女无读书读较久位著做咩？做家务 做家务คือทำงานบ้าน ความคิดแต่ละที่ไม่เหมือนกันเนาะ มันอยู่ที่การปลูกฝังมาจากครอบครัวด้วย แล้วก็สังคมด้วยนะ มีอิทธิพลเนาะ 以前个人就是啦，子女读书命读较贵。เมื่อก่อนเนี่ยเขาคิดว่าผู้หญิงไม่ต้องเรียนหนังสือสูงๆ หรอก เดี๋ยวก็แต่งออกไป 读较贵当然是别人个，เดี๋ยวเรียนสูงเกินไป พอแต่งออกไปเป็นของคนอื่น 别人个 别人个แปลว่าเป็นของคนอื่น เพราะฉะนั้นเขาจะส่งเสริมให้ลูกชายเรียนสูงๆ กว่า 了15岁就出婚呵，所以以前个人子女啊，艰苦死。
สำหรับคนที่อยากจะเรียนภาษาแต้จิ๋วเพื่อสื่อสารในชีวิตประจำวันเน้นสนทนาอย่างเดียว สามารถทักอินบ็อกซ์เข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติม หรือพิมพ์คำว่าสนใจใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ